เราเอาที่นอนจากเตียงเด็กมานะครับ ที่นอนอีเกีย เปิดฝาท้ายขึ้นไปแล้วก็ เอาผ้ากั้นไว้รอบๆนะครับ โอ้มันมากเลยพี่เจแปนมันมากเลย 3 2 1 เย้ โอ้ตื่นพอดีเลยครับ
แม่จ๋าแม่เมื่อกี้ถ้าเรา บินอวกาศได้ สวัสดียัง
กินอะไรกันครับ
เรียสวัสดีสิ
พี่เจสวัสดีหน่อยครับนี่สวัสดีกล้องหน่อยครับสวัสดีคนดูหน่อยพี่เจครับ
แม่น่ะ ครับวันนี้จะมากินมาม่าครับ
ของเรา วันนี้มากินมาม่าครับ
กินโค้กด้วย
อ๋อกินโค้กด้วยน้องกินอะไรครับน้องอ่ะ
นักกินมาม่ายาว
อ๋อน้องกินมาม่ายาวครับอร่อยไหมครับ
อะไร
อร่อยเหรอครับ
เราอยู่ที่
เราอยู่กันที่อะไรครับ
เราอยู่ที่ไหนครับ
เขาอะไร
สนามหญ้าวิ่ง
เขาอะไร
สนามหญ้าเหรอครับสนามหญ้าแห่งหนึ่งที่เขาค้ออ๋อ
เขาคอ ครับ
หน่วยพิทักษ์อุทยานครับเอาพี่เจพูดดูสิ
หน่วยพี่นะอุทยานครับ
อ๋อมีทหารด้วยใช่ไหมครับที่นี่ อ๋อมีทหารดูแลแล้วเราก็ใส่ชุดอะไรมาครับ
ใส่ชุดอ่ะ
เราใส่ชุดทหารมาเหรอครับอ๋อ ขอบคุณครับค่ากลางคนละ30ใช่ไหมครับโอเคขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับค่ากลางคนละ30 บาทครับ เหมาลานไปเลยวันนี้
เมื่อกี้มันแบบสีเขียวอ่ะมันก็หิ่งห้อย
ครับเหมาลานนะครับนี่
คอยดูหิ่งห้อยนะนั่นน่ะหิ่งห้อย
60 บาทเหมาลาน <laughs> 4 คน60 บาทนะครับคิดเฉพาะผู้ใหญ่คนละ30ครับ
เห็นชิ้น
และหมูกระทะเหมือนเดิมโอ้โห หมูกระทะ น่ากินจริงๆ อากาศ หนาวแบบหนาวไม่มากลมเย็นๆนะครับ ปิ้งหมูกระทะหอมๆ
ดูไหน
หมูกระทะก็เหมือนเดิมนะครับเตรียมมาอีกแล้ว
ไม่
ซื้อจากแถวบ้านโลละ 150
หนาวอ่ะ ไม่หนาวเหรอมันหนาวนะ
รอบนี้จัดมา2 กิโลเลยนะครับไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เด็กเขากินหมูกระทะเป็นแล้วนะครับ โอ้โหมีไส้อ่อนด้วยไงนี่ไงทีเด็ด แม่ปูคีบไส้อ่อนให้ดูหน่อยครับที่ต้มอยู่ครับ
อ๋อต้ม
นี่โอ้โหไฮไลท์เลยตัวนี้โอเคครับมีผ้าขี้ริ้วไหม นี่ มีตับด้วยใช่ไหมครับมีตับ
อ่ะ
เบคอน โอ้โหครบเลยครับ น่ากินน่ากินน่ากินมากๆเลย
ว้าว
ได้เลยครับ
พ่อเป็ดยักษ์
เอาแล้วเอาแล้ว เอาจริงแล้วโตโต้เอาจริงแล้ว
ปังปังปัง
น้องทำอะไรครับ
น้องท
ทำอะไรครับ
ำแมงมุมสีฟ้า
อ๋อเล่นติดสติกเกอร์เหรอครับ
น้อง เรือน
โอ้โหนี่ที่นอนพี่เจเหรอครับพี่เจนอนตรงนี้เหรอครับ คืนนี้นอนตรงนี้เหรอครับ นอนสบายนะลองยืดขาสิไหนลองยืดขาพ่อดูสิพอดีไหมโอ้พอดีเลยโอ้โห อุ่นดีไหมครับอุ่นดีไหมครับ โอ้ตอนนี้พี่เจแปนนะครับ กำลังขับรถซิ่งอยู่นะครับ ได้ที่เท่าไหร่ครับรอบนี้
ยังไม่ชนะเลย
อ๋อยังไม่ชนะเลย ใกล้หรือยังครับใกล้ชนะหรือยังครับ
ใกล้แล้ว
โอ
ใกล้ไปถึงคะแนนแล้วดูในภาพสิ
้ อ๋อ
ใกล้ไปถึงคะแนนแล้ว
ครับแล้วเราใช้ตัวอะไรครับตอนนี้เราใช้ตัวอะไรครับขับครับ
คอง
คิงคองเหรอครับโอ้ อือหือยิงในตัดใหญ่เลยอ่ะ
วัวไปเลย
โอ้ชนวัวไปเลยเหรอไหนพ่อไปดูข้างหลังสิ
ไม่แรงหรอก
โอ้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 ดิฟไปเลยเหรอครับ โอ้โหชนตุนชนตัวตุน
ยังไม่ชนประตูเลยรอบเนี้ย เฮ็ด
นี่เครื่องเกมเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ อ้าวคนเล่นเกมหายไปไหนแล้วล่ะอ๋อไปปั๊มน้ำให้น้องอยู่
ไม่บังหนัง
ปั๊มแบบไหนครับไหนปั๊มแสดงให้พ่อดูหน่อยครับสาธิตหน่อยครับ
ชนะแล้วเมื่อกี้ ชนะแล้วครับ
อ๋อเมื่อกี้เล่นชนะนั่นเหรอครับ
ตัวเอครับ
โอ้โหน้องโตเกียวเล่นน้ำอยู่นี่เองน้ำอุ่นใช่ไหมครับแม่ต้มน้ำร้อนมาใส่ให้มันเป็นน้ำอุ่นแล้วน้องโตเกียวก็เล่น เพราะทำผ้ากั้นไว้รอบๆแบบนี้ลมจะได้ไม่พัดมานะครับ นี่เปิดฝาท้ายขึ้นไปแล้วก็ เอาผ้ากั้นไว้รอบๆนะครับ เด็กเล่นน้ำจะได้ไม่หนาวมากนะครับเพราะลมมันจะได้บังลมไว้นะครับ โอ้โห ไหนพ่อดูที่นอนพี่เจแปนสิโอ้ที่นอนพี่เจแปนทำไมน่านอนจังคืนเนี้ยนุ่มไหมเนี่ยว้าวนุ่มมากเลย โอ้โห เราเอาที่นอนจากเตียงเด็กมานะครับที่นอนอีเกีย นี่เลย วางตรงเบาะหน้า นี่เลย วางตรงเบาะหน้า มันจะยาวกว่า ช่วงรถหน่อยนึงแล้วก็พับขึ้นนะครับใช้วิธีพับขึ้น หัวเด็กจะได้ไม่กระแทกด้วยนะครับ นี่เขาบอกว่าเขาจะนอนตรงนี้นะครับพี่เจแปนบอก โอ้ด้านบนนี่เราเปิดฝาท้ายขึ้นนะครับ นี่ห้อยผ้า กันลมไว้ให้เด็กโอ้โห นี่ไง นี่ไงลายการ์ตูนสวยงาม เด็กๆเลือกเองเลยนะเนี่ยลายนี้เด็กๆชอบนะครับ มีลมพัดนิดหน่อย ถ้าลมแรงๆก็ใช้วิธีตอกสมอบกไว้ แต่ว่าวันนี้ลมไม่แรงมากก็เลยไม่ได้ตอกสมอบกนะครับปล่อยผ้าทิ้งไว้เลย ถ้าตอกสมอบก2ตัวก็ จะกันลมได้ระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนตัวกันแล้วครับ โตเกียวอาบน้ำเสร็จแล้วมานั่งเล่นเกมครับ โอ้โห โตเกียวมานั่งขับรถแล้วเนี่ย ขับเป็นเหรอครับ ขับเป็นไหมครับ ไหนดูสิกดปุ่มไหนโอ้กดปุ่มนี้เหรอครับ กดทุกปุ่มเลยเหรอครับโอ้โห กดมั่วแล้วเลยดูพี่เจแปนสิโอ้พี่เจแปนอาบน้ำอุ่น <laughs> หนาวไหมครับ
เดี๋ยวแม่เอาน้ำใส่ให้ก่อน น้ำหนักน้ำหนัก
คืนนี้เราใช้ไฟกันเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าที่พักที่นี่เขามีปลั๊กพ่วงให้ด้วยนะครับ30 บาทมีไฟให้ด้วย เผื่อบางคนสงสัยนะครับว่าเราใช้ไฟแบบไหน เราเสียบปลั๊กเข้ามาในรถนะครับแล้ว ผ่าน charger ตัวนี้นะครับ นี่นะครับกำลังชาร์จอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับ charger ตัวนี้จะทำการชาร์จไฟเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับ จากนั้น ไฟ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่ก็จะถูก แปลงให้เป็น 220 โวลต์ผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งเป็นระบบ ที่เราติดตั้งอยู่แล้วถึงแม้จะไม่เสียบปลั๊กไฟ 220 เพื่อชาร์จเข้า แบตเตอรี่ก็จะปล่อยไฟออกมา 220 โวลต์ให้เราได้ใช้กันแบบนี้นะครับ ใช้เปิดทีวีใช้เล่นเกมนะครับ เปิดกล่อง Android นะครับ ใช้ไฟฟ้าต่างๆ ชาร์จโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ ก็จะเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ แต่ว่าที่นี่มีไฟฟ้าให้เราก็ใช้การชาร์จเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะพรุ่งนี้เราจะได้มีไฟ แบตเตอรี่เต็มๆนะครับ เราไม่ได้ เสียบไฟ 220 โวลต์จากปลั๊กพ่วงด้านนอก แล้วเข้าอุปกรณ์โดยตรงเลยนะครับ ไฟ 220 โวลต์จะถูก เสียบกับ charger ตัวนี้นะครับ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ จากนั้น ผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ แปลงไฟเป็น 220 โวลต์มาใช้ในรถ ทำไมถึงใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่า ตัว auto switch ราคาแพงนะครับ auto switch คือ รถบ้านก็จะใช้วิธีใช้ผ่าน auto switch auto switch ก็คือเสียบไฟ 220 โวลต์เข้าปั๊บ ตัว auto switch จะปรับไฟในรถทั้งหมดให้เป็นไฟ 220 โวลต์ ทันทีนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ตัวนั้นนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง ผมก็ใช้วิธี ใช้ไฟเข้าตัว charger โดยตรงเลยครับ แล้วชาร์จเข้าแบตเตอรี่ ข้อดีก็คือ 1 คือประหยัดครับ ไม่ต้องใช้ auto switch 2 คือ เราก็ใช้ไฟตามปกติของเรานี่แหละครับ เราปิดทีวี ปิดไฟอะไรทุกอย่างเมื่อไหร่ ไฟก็ยังคงถูกชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องไปสับสวิตช์ไปสับสวิตช์มานะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าเราชาร์จไฟเข้าแบตไปด้วย แล้วเราก็ใช้ไฟ ไปด้วยนะครับ โอเคเลยนะครับเนี่ย เด็กๆอาบน้ำเสร็จกำลังดูการ์ตูนกันนะครับ ปีนี้เราจะเข้าดาวในรถกันนะครับ โอ้ มีน้องโตเกียว มีน้องเจแปนอยู่ในรถนะครับตอนนี้ เปิดไฟดูหน่อยสิ นี่ ปี 2022 ใกล้เข้ามาแล้ว เราจะเข้าดาวในรถกัน 27 แล้วครับ 26 9 8 7 6 5 4 3 2 เย้
สวัสดี
พี่นิวเยียร์ครับ โอ้ นี่ เข้าปี 2022 แล้วนะครับ
ปี 2
โอ้ มีเสียงจุดพลุด้วย โอ้ข้างนอกก็จุดพลุเห็นไหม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 ข้างนอกเขาจุดพลุโอ้ โอ้น้องโตเกียวไม่นอน คืนนี้รอเขาดาวครับ โอ้ ปีใหม่แล้วครับ พี่เจครับ พี่เจ พี่เจ ตอนนี้เป็นเวลา 2:00 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเด็กๆหลับสบายกันไหม หลับกันยังไงนะครับ นี่นะครับ น้องเจแปนนอนหลับอยู่ข้างหน้า โอ้ เสียงกรนแล้วครับ โอ้โห หลับสบายแล้วครับ มีที่นอนวางบนที่นอนนะครับ นอนบนที่นอนอย่างดี ไอ้ที่นอนวางบนเบาะ ตามยาวไปอย่างนี้เลยนะครับ นอนอยู่ข้างหน้า ไปดูน้องโตเกียวกับคุณแม่ข้างหลังบ้าง นอนกันยังไง นี่นะครับ น้องโตเกียว โอ้ มีเตียงพิเศษข้างบนเลยครับ อันนี้เปิดไฟส่องเฉยๆนะครับ แต่ตอนหลับเดี๋ยวก็ปิด นี่แม่ปูนอนตรงนี้นะครับ โอ้ แม่ปูนอนสบายมาก เหย่ขาเข้าไปใต้โต๊ะนี่ครับ อุ่นๆเลยครับ ผ้าห่มเยอะ หมอนแน่นมากครับ นุ่มๆเลยครับ ทริปนี้ นี่โตเกียวนอนข้างบน ไม่ต้องกลัวตกครับ ตกมาก็ตกใส่คุณแม่ครับ แต่ไม่ตกครับ เขานอนไม่ดิ้น ที่กว้างเหลือเฟือครับ นู่น มีเหลือทางโน้นอีก โอเคครับ เดี๋ยวดับไฟก่อนนะครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปแอบดูเด็กๆหลับกันว่านอนหลับกันสบายไหม เริ่มจากพี่เจแปนก่อนนะครับ หน้ารถ โอ้โห หลับสบายเลยนะครับพี่เจแปน โอเค หาดูน้องโตเกียวข้างหลัง แล้วน้องโตเกียวจะหลับท่าไหนนะครับ เช้ามา โอ้ นี่ไง โอ้ ตื่นพอดีเลยครับ มีขยับตัวครับ
แม่อยู่ไหน
สวัสดี แม่อยู่ข้างล่างครับ แม่เหรอครับ นี่ไงแม่อยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ นู่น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  อ๋อ ตื่นมาดูทีวีแต่เช้ากันเลยเหรอครับเนี่ย น้องตื่นกินนมด้วยเหรอครับ นอนถือกล่องนมแล้ว
จังจังอ่ะ
กินอะไรกันครับเนี่ย โอ้
มาม่า
อ๋อกินมาม่าอร่อยไหมครับ
กินเยอะจังอ่ะ
อ๋อเส้นยาวจัง เอาพี่เจกินให้พ่อดูหน่อยครับพ่อเป่าแล้วกินให้ดูหน่อย
มันร่วงด้วยปากตรงนี้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเป่าให้ อร่อยไหมครับ โตเกียวอร่อยไหมครับ อร่อย พี่เจแปนอร่อยไหมครับ พี่เจแปนอร่อยไหมครับ กินมาม่าดูการ์ตูนไปด้วยนะครับ โอ้โห